ค่ะจุดเริ่มต้นของการดำเนินงานธุรกิจเนี่ยก็คือขั้นตอนแรกเลยเนี่ยก็คือเราต้องการที่จะช่วยเกษตรกร คือช่วงประมาณ เจ็ดแปด ปีก่อนเนี่ยก็คือว่าลำไยเนี่ยล้นตลาด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีโจทย์ที่ว่าเราจะทำยังไงเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลไม้ก็คือลำไย ซึ่งลำไยเนี่ยปกติเนี่ยก็คือจะอยู่ในรูปที่เขาจะเป็นอบแห้งเนื้อสีทองปกติธรรมดาซึ่งมีมานานแล้ว ทีนี้การที่เราจะทำให้เพิ่มมูลค่าของตัวผลิตภัณฑ์เดิมที่มีนานแล้วมาก่อนหน้านี้เราจะทำยังไง ซึ่ง เราได้ทำงานวิจัยนะคะ แล้วก็ได้ออกมาเป็นตัวผลิตภัณฑ์ ตัวแรกก็คือจะเป็นลำไยอบกรอบนะคะ ก็คือซึ่งเราอบจนกรอบคือไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะ ก็คือการดึงน้ำออกแล้วก็อบจนกรอบด้วยความชื้นที่เหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เชื้อราเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยก็คือจะไม่เกิดในสภาวะนี้ แล้วก็สามารถ preserve ได้ สอง ปี สีหรือน้ำตาลคือเราไม่จำเป็นต้องใส่ ในหนึ่งซอง ยี่สิบสอง กรัมเนี่ยมีวิตามินซีจากธรรมชาติของเขาอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวพวก antioxidant หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยใน หนึ่งร้อย มิลลิกรัม ก็คือจะมีตัว antioxidant เนี่ยค่ะอยู่ สามร้อยสิบสาม มิลลิกรัม ก็คือปกติแล้วเนี่ยค่ะสารเจือปนที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ทั่วๆไปโดยเฉพาะอบแห้งนะคะ ก็คือกระบวนการที่สำคัญก็คือว่าการที่ใช้ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ใช้ซัลเฟอร์ไดออกไซด์เกินกว่ามาตรฐานที่อย.กำหนดเนี่ยก็คือเขาก็ยังไม่ระเหยไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามือเราไปแตะกับเปลือกแล้วเอาเข้าปากเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็คือจะมีการเหมือนกับว่ามีการเหมือนกับลักษณะคล้ายๆร้อนในเลยจะมีการกัด อวัยวะจนไปถึงข้างล่าง ส่วนพวกลักษณะของการอบแห้งทั่วๆไปที่ไม่ใช่ลำไยอาจจะเป็นอย่างอื่นเนี่ยนะคะถ้าไม่ได้ใช้ซัลเฟอร์ไดออกไซด์เนี่ยเขาก็จะอยู่ได้ไม่นานเขาก็จะดำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันมีการเพิ่มสี นะคะใส่สีเข้าไปแล้วก็อาจจะต้องใช้เขาเรียกว่าน้ำตาลช่วย แต่ของเราเนี่ยเนื่องจากว่าเราใช้ผลไม้สุก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่มีการเติมน้ำตาล เพราะฉะนั้นในซองเนี่ยเราจะใช้คำว่า No sugar added เราจะเคลมเลยว่าเราไม่ได้ใช้น้ำตาล แต่น้ำตาลที่เคลมอยู่ใน Nutrition Fact ก็คือเป็นน้ำตาลธรรมชาติของผลไม้นะคะ ก็หลังจากที่เรา ออกลำไยไปแล้ว ตอนนี้ก็คือจะมีกล้วย มีสับปะรดนะคะ ที่วางตลาดแล้ว ตอนนี้ก็ผลิตภัณฑ์ต่อไปก็คือจะเป็นมะม่วง ก็เนื่องจากว่าเราทำตัวลำไยอบกรอบเนี่ยนะคะ ขึ้นมาก่อนเนี่ย ตัวที่เขาไม่ขึ้นฟูหรือว่ารูปลักษณ์ไม่สวย คือไม่สามารถที่จะนำมาบรรจุในซองได้เนี่ยเราก็นำมาเป็นตัวบดเป็นผง เราบดละเอียดจากเนื้อล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บรรจุเลย โดยที่ไม่ได้ใส่ใส่สาร anti-caking แล้วก็สามารถเก็บได้นาน สอง ปีเช่นกัน เนื่องจากความชื้นเนี่ยเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเชื้อราเชื้อจุลินทรีย์ก็คือจะไม่เกิดตรงนี้ละ คนไทยก็จะได้รับประทานเนื้อลำไยล้วนๆที่ชงรับประทานได้เลยนะคะ โดยที่ปลอดภัยแล้วก็วิตามินซีสูงมาก เราจะนำผลไม้ท้องถิ่น ออกไปสู่ ตลาดโลกให้ได้นะคะก็คือตรงนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่เราพยายามใช้ผลไม้ที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด ตรงนี้คือเราจะทำยังไงให้ผลไม้ในท้องถิ่นที่ดูราคาถูกเนี่ยขึ้นมากลายเป็นมูลค่าที่มีราคาสูง แล้วก็เข้าไปอยู่ในระดับตลาดพรีเมียมได้ ก็คือตรงนี้เป็นจุดที่เราส่งเสริมนะคะ แล้วก็เป็นจุดที่บริษัทค่อนข้างที่จะเน้นมาก เป้าหมายตอนนี้ก็คือแล้วเราก็กระจายไปทางสิงคโปร์ มาเลเซีย ญี่ปุ่น จีนตอนใต้ค่ะก็คือตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามประชาสัมพันธ์ แล้วก็ จุดที่เราจะตั้งรับ เอ อี ซี ตอนนี้นะคะ ก็คือว่าเราต้องตั้งรับนะคะ ดีกว่าที่จะไปรุก เนื่องจากว่าประเทศเนี่ยก็จะเริ่มเปิดละ แล้วเราเห็นได้ว่าทุกๆปีเนี่ยนะคะ ที่เชียงใหม่เนี่ยคือคนจีนเนี่ยจะขับรถมาเป็นคาราวานเลยนะคะ เพื่อที่จะมาเที่ยวในเชียงใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีหน้าเนี่ยที่จะถึงเนี่ยพอเปิด เอ อี ซี ปุ๊บเนี่ยเราจะทำการตั้งรับโดยเราที่จะทำ หน้าร้านของเราเอง ในการที่จะขายสินค้าของเราเองหน้าโรงงานนี้เลย เพื่อตั้งรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาสู่นะคะเชียงใหม่ของเรานะคะ ก็คือเป็นอีกทางหนึ่งคือแทนที่เราจะรุกไปที่เขาแต่เราตั้งรับแทนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญมาก ถ้าเรามีหน้าช็อปเป็นของตัวเองเนี่ยการที่จะโฆษณาประชาสัมพันธ์หรือว่ากระจายสินค้าเนี่ยก็จะดีขึ้น ตลาดต่างประเทศปีที่แล้วค่อนข้างซบเซาเราก็คือทำตลาดในประเทศมากขึ้นนะคะ จาก เจ็ดสิบ สามสิบ นะคะ ก็เป็น หกสิบ สี่สิบ นะคะ แต่ตอนนี้คือตลาดในประเทศเนี่ย ก็คือตอนนี้เราก็คือทำเป็นโชว์เคสนะคะ ทำพยายามประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้รับรู้นะคะ แล้วก็ชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็คือเป็นตลาดหลักของเราด้วย แล้วก็เราได้รับเลือกในโครงการของ โอ ท็อป Select ซึ่งตอนนี้เนี่ยสินค้าเราก็ไปขายใน สุวรรณภูมิ เป็น showcase ที่สำคัญที่จะให้ชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาดูเข้ามาชม บางท่านเนี่ยซื้อไปแล้วก็ติดใจก็อีเมลมาถามเราว่ามีขายที่ไหนบ้างจัดส่งได้ไหม อีกอย่างหนึ่งก็คือการขนส่งด้วยเนื่องจากน้ำหนักเบาแห้งแล้วก็เก็บไว้ได้นานเนี่ยซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นมาก แล้วก็เราไม่ได้ทำแค่อบกรอบอย่างเดียว เราจะอบพวกผักสมุนไพรด้วย ทางเราก็ได้ร่วมกับทางสถาบันอาหารนะคะ เข้าโครงการที่จะทำฮาซับ นะคะ ซึ่งตอนนี้เราได้ จี เอ็ม พี Codex มีฮาลาลและทีนี้ฮาซับนี่คือหมายความว่า ถ้าเราได้แล้วเนี่ยเราจะเริ่มลุกไปทางตลาด ยุโรปนะคะ อี ยู ยู เอ อี นะคะ อเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย สินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่มีการเพิ่มมูลค่า เป็นสินค้านวัตกรรมนะคะ ตรงนี้เนี่ยตลาดที่ชัดเจนของเราก็คือเป็นตลาดกลุ่มคนรักสุขภาพ เป็นตลาดพรีเมียม ซึ่งเราก็พยายามที่จะประชาสัมพันธ์ให้ผู้บริโภคได้รับทราบถึงคุณประโยชน์นะคะ แล้วก็ถึงด้านเทคโนโลยีที่เราทำขึ้นมานะคะ โดยการที่เราก็พยายามที่จะไปออกบูธนะคะ กับหน่วยงานราชการกับกรมต่างๆ เช่นกรมการค้าต่างประเทศ ที่สำคัญก็คือว่าเราต้อง ติดต่อหน่วยราชการเนี่ยก็คือเราต้องเน้นค่อนข้างที่จะสำคัญก็คือว่าเราต้องติดต่อไปทางท่านทูตพาณิชย์โดยตรง นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยงานบางอย่างงานที่การที่ออกงานบางอย่างบางทีอาจจะไม่ตรง ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการ แล้วก็เราอาจจะไม่เจอคู่ค้าที่แท้จริง เพราะฉะนั้นทุกท่านที่เราเป็นสมาชิกเราติดต่อด้วยเนี่ยก็คือจะมี ผู้ใหญ่ นะคะ หรือว่ามีเจ้าหน้าที่ที่ที่จะค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญทางด้านที่เรามีปัญหาโดยตรงเนี่ยเราก็จะเข้าไปปรึกษาท่าน แล้วก็จะมีแถแนวทางแก้ไข ที่เราคุยด้วยเนี่ยตอนนี้ก็คือมี Earth Safe ถ้าเราเข้าไปอยู่ในองค์กรของ Earth Safe ด้วยกันเนี่ยก็คือสินค้าที่ได้มาตรฐานมีคุณภาพสะอาดปลอดภัยจะมาอยู่ในกลุ่มเดียวกัน แล้วไปด้วยกันเป็นคลัสเตอร์ ซึ่งเราจะไม่โดดเดี่ยว อย่างของสภาอุตสาหกรรมก็จะมี Northern Food Valley ก็คือจะเป็น Northern Food ก็คือจะเป็นส่วนของทางภาคเหนือที่มารวมตัวกันแล้วก็ไปด้วยกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะเด่นแล้วก็ช่วยเราได้เยอะเลย การที่เราเป็น small scale เราก็พยายามที่จะต้อง utilize งบประมาณให้ได้ให้ได้มากที่สุดนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือเราพยายามที่จะ ที่จะเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานของรัฐบาล อย่างเช่น สสว สสว เนี่ยก็คือจะมี โครงการของ เอส เอ็ม อี National Award ใช่ไหมคะ ก็คือเราก็พยายามที่จะเข้ามา defend ตรงนี้เพื่อที่เราเนี่ยก็คือจะได้รับรางวัลจาก เอส เอ็ม อี National Award เพื่อที่เราก็จะได้มีการประชาสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับบริษัทเกี่ยวกับตัว Product ของเรานะคะ ตามหน่วยงานราชการ แล้วก็พยายามจะออกบูธตามหน่วยงานราชการที่มีงบของหน่วยงานราชการให้ การที่ได้รับรางวัล เอส เอ็ม อี Award ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะเด่นมากๆ เพราะว่าโรงงานเราเนี่ยเป็นโรงงานขนาดเล็ก เป็น เอส เอ็ม อี ที่ระดับ small scale แต่ว่าเราส่งไปแค่ครั้งเดียวเนี่ยคือเราก็ได้รางวัลมาเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นจุดเด่นที่ จะเวลาเราเราไปโปรโมทว่าโอ้เราได้ SME National Award นะ Thailand นะเนี่ยก็คือจะมีลูกค้าแล้วก็จะมีคู่ค้าที่พอได้ยินคำนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสนใจทันทีเขาจะหันมาพูดคุยด้วยว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงอ่า product เป็นยังไงก็คือจะสร้างจุดจุดเด่นแล้วก็จุดสนใจแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือว่าพอเราได้โครงการนี้แล้วเนี่ยเราได้รางวัลแล้วเนี่ยเราก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานของสสวเรื่อยมาซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นการที่จะช่วย ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสินค้าแล้วก็ตัวบริษัทของเราเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมส่วนด้านการพัฒนาแพคเกจจิ้งนะคะคือตอนแรกเนี่ยเรายังไม่ได้สร้างโรงงาน แต่ว่าเราทำใน lab scale ก่อนเพื่อที่เราจะต้องนำตัวอย่างสินค้าเนี่ยไปถามผู้บริโภคก่อนว่าเขาชอบไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะลงทุนไม่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยแพ็กเกจแรกเนี่ยจะเป็นแพ็กเกจลักษณะนี้ก็คือเป็นการบรรจุถุงฟอยล์ธรรมดาแต่ว่าใช้สติกเกอร์แทนหน้าหลังนะคะซึ่งตรงนี้เราก็ไปทดลองตลาดออกบูธ ทั้งในชุมชนของเราเองนะคะแล้วก็ออกบูธต่างประเทศนะคะตอนนั้นก็คือได้รับการตอบรับค่อนข้างดีพอได้รับการตอบรับค่อนข้างดีปุ๊บเนี่ยเราถึงตัดสินใจที่จะเริ่มทำธุรกิจโดยการสร้างโรงงานขึ้นมาหลังจากนั้นมาเนี่ยก็คือแพคเกจจิ้งของเราจะเป็นแพคเกจจิ้งนี้ นะคะก็คือออกแบบเองนะคะตรงนี้ก็คือจะเป็น มาตรฐานต่างๆรวมทั้งบาร์โค้ดก็คือว่าเราคิดว่าเราจะต้องส่งออกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็น small scale budget เรามีจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ย packaging เนี่ยจะต้องขายได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศในคราวเดียวกันนะคะเราก็ต้องทำให้ครบสมบูรณ์นะคะบาร์โค้ดเราก็ต้องทำเพื่อที่จะส่งออกได้นะคะแล้วก็ตามเข้าห้างต่างๆได้ด้วยนะแล้วก็เราก็คุยกับลูกค้าว่าถ้าในลักษณะต่างประเทศเนี่ยเราก็จะออกแบบ เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะคะก็เป็นลักษณะที่ เป็นตาม regulation ของประเทศนั้นๆนะคะมีภาษาจีนนิดนึงมีภาษามาเลเซียหน่อยนึงแล้วก็ packaging ก็คือ nutrition fact ก็คือตาม regulation ของเขาเราก็จะทำตาม แบบที่ลูกค้าต้องการอันนี้ก็คือเป็นการพัฒนา packaging แล้วก็เป็นการปรับเปลี่ยน packaging ตามลักษณะของผู้บริโภคนะคะลูกค้าที่เราคบค้าอยู่นั่นแหละจะเป็นบุคคลสำคัญเลยที่จะบอกเราว่าความต้องการแล้วก็การที่เราควรจะปรับเปลี่ยนอยู่ที่ตรงไหน
เรามีแนวคิดในการที่เราใช้นวัตกรรมที่เราพัฒนาขึ้นเองนะครับ เพื่อแปรรูปผลไม้ให้ให้มีคุณภาพสูง เราเริ่มต้นมาจากงานวิจัยที่อยู่ จากจากในมหาวิทยาลัย แล้วก็พัฒนาออกมาในเชิงพาณิชย์ เราโฟกัสไปที่ผลิตภัณฑ์ สองสามประเภทนะครับ เพื่อเป็นตัวนำร่องในการที่จะสร้างตลาดนะครับ แล้วก็สร้างแบรนด์ในการผลิตสินค้าออกไปสู่การรับรู้ของตลาดเรารู้จุดแล้วว่าในการพัฒนาต่อไปเนี่ยเราเราสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบมากขึ้นนะครับ บวกกับการสะท้อนความต้องการของลูกค้าเอง ซึ่งจะเป็นตัวบอกได้อย่างดีว่าการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของของเราเนี่ยมันควรจะไปในทิศทางไหน อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือระยะเวลาในการที่เรา ตั้งกรอบของการพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี นะครับอันนี้ตลาดจะเป็นตัวกำหนดเมื่อเมื่อเมื่อเราพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี ไประดับหนึ่งพ่วงกับทางทางการตลาดทางการตลาดเขาจะบอกเป็นเป็นคนบอกว่าระยะเวลาที่เราจะต้องออก product ตัวนี้คุณต้องทำในช่วงเวลาเท่านี้นะครับนี้ก็จะเข้าไปสู่ในเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี แล้วว่าเป็นโจทย์ให้ อาร์ แอนด์ ดี ว่าจะต้องสินค้าเนี่ยจะต้องเสร็จในช่วงเวลาระยะเวลาตรงนี้เพื่อ นำไปสู่การสร้างตลาดในในระยะต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ต้องทำงานพ่วงกัน หลายส่วนในในองค์กรสิ่งหนึ่งที่สำคัญในเรื่องของการผลิต รวมไปถึงการ อาร์ แอนด์ ดี ด้วยก็คือเรื่องของวัตถุดิบที่เข้ามาสู่ภาค การผลิตเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึง เข้าไปสู่กระบวนการเรื่องของ contract farming นะครับเพื่อลงไปสู่ภาคเกษตรกรเมื่อเราทำ อาร์ แอนด์ ดี ได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะต้องไปบอกเขาว่าในการผลิตเนี่ยต้นทุนราคาสินค้าวัตถุดิบจะต้องเป็นประมาณเท่าไหร่ที่เรารับได้นะครับแต่ไม่ใช่ต่ำเกินไปไม่ได้ไปกดราคาเขานะครับเขายังอยู่ได้เราอยู่ได้นะครับ อยู่ในตลอดสายการผลิตของห่วงโซ่การผลิตได้เนี่ยทุกคนแฮปปี้นะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญมากซึ่งจะทำให้เป็นตัวเสริมเขาด้วยว่าเขาจะต้องผลิตวัตถุดิบที่มีคุณภาพให้เรา วัตถุดิบใดๆที่มีคุณภาพเมื่อเข้ามาสู่กระบวนการแปรรูปจะมีคุณภาพตามไปด้วย
การที่เราส่งเสริมเกษตรกรนะคะ ก็คือจะมีผลค่อนข้างที่จะจะดีมากนะคะในการส่งเสริมการเพิ่มมูลค่าเนี่ยคือชีวิตแล้วก็ process ของการผลิตของเขาดีขึ้นค่อนข้างสูง อย่างเช่น แต่กว่าเราจะไปถึงจุดนั้นนะมันค่อนข้างลำบากมาก คือเราไปบอกเขาว่าเราต้องการทำสเปคนี้นะตามนี้นะ คือเราไม่ได้เป็นโรงขวานลำไย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปซับว่าเออให้เขาแกะเปลือกอย่างนี้นะ ล้างแบบนี้คว้านแบบนี้อะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็น process ที่ค่อนข้างที่จะ จะจะจะค่อนข้างจะซับซ้อน แล้วก็จะสะอาดกว่าปกติที่เขาเคยทำ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความขัดแย้งเบื้องต้นแล้วว่าทำไมต้องทำ เขาก็ยังไม่เห็นสินค้าของเรา เขาก็คือทำไปบ่นไป แต่พอเราพาเขาไปริมปิงโหยกยกกันทั้งกระบะเลยนะคะ ไปกันทั้งชุมชนเลย พอไปเห็นสินค้าเราวางอยู่ริมปิงปุ๊บ เขาบอกเขาน้ำตาไหล มันชื่นใจแบบบอกไม่ถูกว่า เอ๊ะ สินค้าที่ที่เขาทำอยู่ตรงเนี้ยมัน ไปสู่ห้างแล้วนะ แล้วไปได้จริงๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ ไป educate นะคะ แล้วก็ไปทำโครงการ คือไปสร้างโรงเรือนนะคะ ไปติดต่อธนาคาร คือทำทุกอย่างที่จะส่งเสริมให้เขา มี การพัฒนาฝีมือที่มากขึ้นจากคนที่ไม่เคยมีโรงเรือนเลย ตอนนี้ก็มีโรงเรือน แล้วก็คนที่เคยมีโรงเรือนแล้ว ก็คือจะทำโรงเรือนให้สะอาดถูกถูกตามหลักของอย.อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นจุดสำคัญ ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จกันหมดแล้ว
ปีที่แล้วเราเริ่มเราเริ่มพัฒนาบุคลากร ในสายการผลิตให้มีประสิทธิภาพแล้วก็เตรียมพร้อมเพื่อสำหรับการขยายตัวอาจจะเป็นประมาณปีหน้า นะครับเมื่อเมื่อเราพร้อมที่รับออเดอร์ขนาดใหญ่นะครับเราสามารถขยายตัวได้ในช่วงระยะเวลาสั้นขณะเดียวกันบุคลากรในระดับที่ปฏิบัติงานระดับที่สูงขึ้นไปเนี่ยพร้อมในการที่จะรับ พนักงานระดับล่างขึ้นมานะครับแล้วก็ เตรียมการผลิตให้ให้พร้อมในการขยายการผลิตได้อย่างรวดเร็วนะครับ
ขอให้มีกำลังใจ นะคะ อย่าท้อถอย แล้วอย่าเพิ่งท้อและอย่าเพิ่งถอย เพราะว่าจุดหมายปลายทางอยู่ด้านหน้า แต่ว่าถ้ามีอุปสรรคปุ๊บเนี่ยให้ติดต่อหน่วยงาน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ หน่วยงานต่างๆ หน่วยงานทางราชการเนี่ย มีข้อมูลข่าวสารเยอะแยะมากเลย ถ้าเราเป็นสมาชิกนะคะ อย่างถ้าเกิดว่าเราขาดด้านเงินทุนเนี่ย ก็จะมี มาว่าโปรเจกต์เกี่ยวกับด้านเงินทุนนะคะ แล้วก็พยายามไปเป็นกลุ่ม พยายามไปเป็นคลัสเตอร์นะคะ เกาะกลุ่มกันไว้ คนไทยช่วยเหลือกัน ไปด้วยกัน รับรองรอดแน่นอนค่ะ